เบรกสุดท้ายมาพร้อมกับ Fan Girl
รู้ผมรู้รู้ว่าน้องเขาชื่อน้องฟ้าใหม่
อ่ะฮะ
ก่อนที่จะไปทำความรู้จักเขาชื่อเขาคล้ายๆพี่แจ็คเนี่ย
เฮ้ยผมชื่ออะไร
ชื่อเก่าพี่แจ็คน้องชื่อฟ้าใหม่
พี่ชื่ออะไร
ฟ้าเหลืองนี่เป็นไง
อุ้ยแหม ตื่นเลยอย่างนี้ตื่นเลยอย่างนี้ตื่นเลยอย่างนี้ตื่นเลย
เอาให้น้องแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ฟ้าใหม่ นันทิยา ปตายโส อายุ ยี่สิบสาม ค่ะ กำลังศึกษาอยู่ที่ราชภัฏวไลยอลงกรณ์ คณะ คณะครุศาสตร์ปีสี่ค่ะ
อืม
พี่ขออีกรอบได้ไหมลูก
<laughs>
<laughs> หยอกเล่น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 อ่า
เออ น้องฟ้าใหม่น้องฟ้าใหม่
ครับอ่ะใส่เสื้อมาขนาดนี้ก็ก็คงไม่ใช่ทีมอื่นแล้วนะ
อืม
ก็คงต้องเป็นเมืองทองแหละ อ่ะยังไงทำไมถึงไปเชียร์เมืองทองได้
อ๋อ ก็คือเริ่มต้นจากการดูทีมชาติกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนค่ะ ก็ชอบพี่ตังสารัชค่ะ แล้วตอนนั้นพี่ตังก็อยู่เมืองทองพอดีก็เลยเชียร์เมืองทองค่ะ
อืม
อ๋อชอบพี่ตังสารัต
ครับ
แปลว่าก็เริ่มเชียร์ช่วงเวลาที่แบบว่ากำลังดรีมทีมของเมืองทอง
ใช่ค่ะ
มีนัดประทับใจไหมในการเชียร์เมืองทองยุคนั้นนี่
ชุดนั้นหรือชุดเอาปัจจุบัน
อ่า ยุคไหนก็ได้ครับ
อ๋อ
เออ
เอานัดที่แบบว่าอยู่ในความทรงจำของฟ้าใหม่
ก็ น่าจะเป็นนัดที่เปิดบ้านที่ชนะ แมตช์สุดท้ายที่เปิดบ้านรับต้อนรับ บีจีปทุมค่ะ
อ่าที่ทำทำให้
ที่ชนะหนึ่งศูนย์
บี จี เขาไม่ได้แชมป์ไร้พ่าย
ใช่ใช่
อืม
ทำไมทำไมประทับใจอะไรนั้นนั้นเราจำความบรรยากาศในเกมวันนั้นได้ไหม
ได้ค่ะ แบบ ตอนที่แบบจบเกมแล้วก็คือแบบต่างทุกคนต่างดีใจแล้วโค้ชก็แบบ กองเชียร์ก็แบบ โยนโค้ช
อ๋อ
ขึ้นแล้วก็แบบ ทุกคนก็แบบวิ่งเข้าไปในสนามอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเอาจริง
แล้วนี่ส่วนใหญ่ปกติดูไปดูที่สนามหรือว่าดูที่บ้านดูถ่ายทอดสดอะไรอย่างนี้ฮะ
ดูในสนามค่ะ
ดูในสนามคือไปลงไปในหญ้าอย่างนี้เลยเหรอ
เป็น <laughs> ดูไปดูสนามเป็นส่วนมากค่ะ
อ๋อ
ๆคนบ้าเนี่ยอ๋อพี่วันนี้ผมไปดูบอลนะดูดูในสนามเลย
เอ้าก็เห็นบอกในสนามเอาในสนามแล้วก็นึกว่าไปอยู่บนหญ้าเลย
เราเป็นคนซื่อเหมือนกันนะ
<laughs>
เราเราเป็นคนซื่อนี่ดูดูรูปน้องเขาหน่อยนี่
อ่า
แฟนเมืองทองนี่เออ โอ้โหก็
อ๋ออย่างนี้หนุ่มๆไม่กรี๊ดกราดเลยเหรอไปดูที่สนามเนี่ย
เออ แม่หนุ่มๆเขาแบบมาแบบถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ไหม
อ่า
มีบ้างค่ะ
มีบ้างมีบ้างเออนะฮะ
โทษทีนั่นเพื่อนหรือใครฮะ
เพื่อนค่ะ
อ๋อเพื่อนนะเออ
ชอบชอบ
<laughs> ไอ้ก็เห็น
ไปเรื่อยอะเรา
ก็ ก็เห็นแวบๆก็ถามเฉยๆอ่ะก็ไม่ได้อะไรอ่ะ
อ่ะเราเห็นน้องฟ้าใหม่แบบว่าอาจจะแบบเขาเรียกว่าเขินๆหรืออาจจะดูแบบว่าไม่ได้แบบกระโชกโฮกฮากเวลาเชียร์บอล
อ่ะ
ฟ้าใหม่เป็นสไตล์ไหน
น่าจะ
hardcore ไหม
hardcore ไหม
hardcore ไหม
ไม่ไม่ไม่ค่ะจะ hardcore แค่แมตช์หนึ่งแมตช์ขอนแก่น
เป็นยังไงนะ
ฮู <laughs> จะ
ฮะ
hardcore ตอนแค่แมตช์ขอนแก่นค่ะตอน
อ๋อแค่แมตช์ขอนแก่นอ๋อแมตช์ขอนแก่นที่ฝนตก
อ๋อ
ใช่
เอ้ยพูดถึงนัด
<laughs> แล้ววันนั้น hardcore ยังไงอ่ะวันนั้น hardcore ยังไง
พูดถึงนัดนี้ดีกว่าเออมันมันมันยังไงในมุมแฟนเมืองทองมันยังไงสิ
<laughs> หนูคิดว่ามัน <coughs>
มันยังไงลองลองพูดเถอะลูก
หนูคิดว่ามันพูดได้ไหมครับพี่
ประตู <laughs> ใช่ค่ะหนู
พูดได้สิ
พูดได้สิ
เออแต่อย่าไปถึงขนาดหนุ่มกรรชัยก็พอ
<laughs> มันไม่ควรได้ประตูประตูที่สองหรือเปล่า
อ๋อบรรยากาศตรงนั้นของแฟนเมืองทองที่อยู่ในสนามขอนแก่นวันนั้นเป็นยังไงบ้าง
เดือดมากค่ะเดือด
หรอ
แจกเยอะอยู่ค่ะ
แล้วตัวเราเดือดขนาดไหนเรามีกลด่ามีสบถคำหยาบคายอะไรขนาดนั้นไหม
ด่ากัน
ลองด่าพี่ตูเต้ให้พี่ฟังได้ไหม
<laughs>
ว่าแล้วลงทางนี้แน่
ได้ไหม ลองสักนิดนึง
ด่าพี่อะได้แต่ลูกค้าได้ไหม เอ
<laughs> เออ
อ อันนั้นเป็นอีกนัดหนึ่งที่จดจำเอาแล้วปกติสมมตินัดทั่วๆไปอะเราเป็นสไตล์ไหนนั่งดู
น่า ใช่ค่ะนั่งดู
เฉยๆชิวๆอื
ใช่ใช่
มอืมอืม
ก็อาจจะไม่ได้โหวกเวกโวยวายมากใช่ไหมยกเว้นบางเคสบางกรณีที่อ่ะมันอาจจะดูแบบเอ้ยมันไม่ใช่เว้ยอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืมอืม
ก็อาจจะต้องมีเดือดเดือดบ้างนิดหน่อย
อืม
นะฮะ
นะครับเอาก่อนไปเข้าเกมถามอีกคำถามหนึ่งเมืองทองฤดูกาลนี้เหลือเนี่ยสี่ห้านัดเอาให้จบสักอันดับที่เท่าไหร่ถึงแฟนเมืองทองจะ happy ดิ
top four แล้วกันค่ะ
top four อันดับสี่ก็น่าจะได้ลุ้นอยู่นะก็เผื่อได้ไปแชมเปี้ยนลีก
ถือว่าโอเคไหมในในสายตาเราถ้าถ้าจบสัก top four ประสบความสำเร็จไหมในมุมมองเรา
ก็ ก็โอเคค่ะโอเค
โอเคนะอ่า
อืมอืมอืม
อ่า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 
นะครับอ้าวเพราะฉะนั้นมาวัดความเป็นแฟนเมืองทองของน้องฟ้าใหม่หน่อยวันนี้มีเกมจับผิดภาพ Photo Hunt
อุ้ย
นี่ไปดูกันหน่อยมีทั้งหมดห้าจุดดูที่ว่า
ในในหนึ่งรูปใช่ไหม
ห้ามห้ามห้ามดูตราที่ตรงเสื้อนะ
อ่า
ไปดูหน่อยว่าห้าจุดที่ผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงคืออะไรบ้างอ่ะดูภาพกันหน่อยครับ
โอ้โห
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 ใครคิดเกมน่ารักจังเลยโอ้โห
วอง
<laughs> ฮะแมวทองพยองเลยอ่ะห้าจุดจุดแรกครับ
ยากเลยไหมลูก
แมวตรงแมว
แมวอ่ะแมวใช่เหรอพี่ก็ว่าน่าจะแมวแหละ
แล้วก็ตรงชื่อ
อ่ะมีจุดไหนอีก
<laughs>
แมวละหนึ่งอ่ะแมวละหนึ่ง
แล้วก็ตรงชื่อ
ตรงไหนนะ
ตรงไหนนะ
ชื่อข้างล่าง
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 ใช่ไหมเฮ้ยไม่ไม่ใช่ดิแล้วก็ตรงอันข้าง
ตรงไหนนะครับ
ตรงด้านข้างที่เป็นใบไม้ใบไม้
ๆใช่ค่ะ
อ๋อ
อ่ะสองอ่ะมีอะไรอีก
อ่ะ ตรงไหนอีก
อ่ะดูดีๆดูดีๆตรงไหนนะ
กรอบหรือเปล่ากรอบ
กรอบ
กรอบกรอบสีสามอ่ะ
อ่าเหลืออีกสอง
อีกสองจุด เอาจริงๆเหมือนจะง่ายไม่ง่ายนะ
อ่าดูดีๆดูดีๆดูดีๆ
อ่าดูดี
ชื่อเมืองทองหรือเปล่าคะ
อ่าชื่อเมืองทองอ่า
อ่า
จุดสุดท้าย
เอาแล้ว
วัดกันไปเลย
หนวดแมวไหมตอบหนวดแมวไหม
เอา ก็ตอบแมวไปแล้วจะมาหนวดแมวเลย
อ๋อเหรอ
เอาละอันนี้ยากเลย
เออ
อันนี้ยากเลย
เออ
อันนี้ยากเลย เออ
มันเหมือนจะเริ่มครบแล้วไง
ให้คำใบ้ให้ให้โอกาส challenge หนึ่งครั้งเหลือบไปดูที่เสื้อได้สามวินาทีอ่ะ หนึ่ง
พศเฮ้ย
อุ้ย อ่ะเฉลยมาครับห้าจุดครับ แมวแล้วหนึ่ง ชื่อแล้วสอง
อ่า
ขอบด้านข้างแล้วสามกรอบสีสี่แล้วก็คอสอของสโมสรครับห้าจุดอืม
อ่ะก็ถือว่าตอบถูกนะ
ครับ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะฮะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ยอดเยี่ยมเลย
นะครับ ครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้น้องฟ้าใหม่ได้ฝากติดตามเผื่อแฟนๆเมืองทองอยากจะไปติดตามน้องฟ้าใหม่ไอจง ไอ จี เฟซบุ๊ก อ่ะสักหน่อย
อ่ะระหว่างแนะนำอาจจะรบกวนน้องฟ้าใหม่ถอดแมสสักนิดนึง
อืมอ่ะ ครับ
เชิญเลย
ก็ Facebook นะคะ นันทิยาปตายโสภาษาไทยค่ะ ไอ จี นะคะ ฟ้าใหม่ underscore สองเก้า ค่ะ
อ่าก็ขึ้นืมาให้แล้วก็ลองไปกดติดตามน้องฟ้าใหม่กันกันแล้วกันนะฮะ
อ ม ครับผม ไปติดตามกันได้นะครับแล้วก็ใครที่เป็นแฟนเมืองทองเผื่อไปเจอน้องฟ้าใหม่ก็ทักทายกันได้
อืม ครับ
นะ